สวัสดีครับนักเทรดเดอร์ทุกท่านครับ วันนี้พบกันถือว่าเป็น EP ที่ 1 นะครับ เป็น EP ที่เปิดตัว EA Avatar 2024 นะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับจาก EA เวอร์ชันเดิม 2023 นะครับเพื่อนๆครับ มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากมายครับเพื่อนๆครับ เป็นการเพิ่มค่าเพิ่มโค้ดนะครับ ปรับเปลี่ยนค่านะครับ ให้กับ EA ทุกตัวนะครับเพื่อนๆครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็ขอแนะนำคร่าวๆนะครับ ก็คือ EA 1นะครับเพื่อนๆครับก็คือการเปลี่ยนชื่อนะครับเพื่อนๆครับ เปลี่ยนชื่อเป็น EA Avatar 2024 ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ 2 วันหมดอายุนะครับ EA ตัวนี้นะครับหมดอายุ วันที่ 30 เดือน 6 ปี 2024 นะครับ กลางปีเลยนะครับ อันนี้ต่อให้ยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเวอร์ชันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ นำไป run demo ได้นะครับ run ในบัญชี demo ได้นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ สามารถนำไปฝึกเทรดได้นะครับ เพราะ ผู้พัฒนาได้ปรับปุ่มต่างๆนะครับ ให้สามารถเทรด ในการ run backtest ได้นะครับ เทรดแบบ backtest ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้ศึกษานะครับ หลักการทำงานของ EA ว่า EA มีหลักการทำงานเช่นไรนะครับ หากเพื่อนๆถูกใจนะครับ หรืออยากจะใช้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเทรดได้คล่องตัวแล้ว ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนตัวจริงนะครับ เพื่อนๆครับ ที่เพื่อนๆใช้ก็คือตัวจริงของ ที่จะไปใช้งานจริงนะครับ หากเพื่อนๆสมัครนะครับ ผ่านทางลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็คือสมัครผ่าน โบรก exness นะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็จะ สามารถดาวน์โหลด EA ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องแจ้งมาทางผู้พัฒนานะครับว่า ได้สมัครแล้วหรือเปิดแล้วนะครับ หรือหาก จะแชทนะครับ ก็ สามารถติดต่อได้ทางอีเมลก็ได้ครับเพื่อนๆครับ หรือทางไลน์กลุ่มนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะขึ้นไลน์กลุ่มให้นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะครับเพื่อนๆครับ แนะนำที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ แนะนำแบบไหนดี เอาแนะนำแบบ backtest นะครับเพื่อนๆครับ ผมจะลอง ใช้ EA One Click เทรดทองคำดูนะครับเพื่อนๆครับ เอาแบบช้าๆนะครับ จะเห็นว่านะครับ อันนี้คือหน้าต่าง backtest นะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้สามารถกดปุ่ม buy ปุ่ม sell ได้นะครับEA ก็ มีการแสดงผลนะครับว่าออเดอร์กี่ออเดอร์นะครับ ตอนนี้ปกตินะครับเพื่อนๆครับ ปิด close all นะครับ ระบบ close all ก็ พัฒนาขึ้นให้ปิดเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ปิดเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ 2 เท่านะครับเพื่อนๆครับ จากเดิมอาจจะปิดช้านี่ปิดเร็วขึ้นแล้วนะครับ ประเด็นต่อมาคือตีเส้น trend line ได้นะครับเพื่อนๆครับ สามารถปรับแต่งนะครับ เพื่อนๆว่าจะเอา ว่าจะวางนะครับ trend line ไว้ตำแหน่งใดนะครับ หากชนเมื่อไหร่ก็จะเกิดออเดอร์ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ เส้น trend line ก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆครับ ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ปรับได้เช่นกันนะครับ สมมุติว่ากด ผมจะกด sell นะครับ ปรากฏว่าผิดทางครับ แก้ไม้ครับเนี่ย เขาเรียกว่า solving นะครับ ปุ่ม 2 ปุ่มนี้สามารถเป็นทั้ง buy stop และ sell stop ได้นะครับเพื่อนๆครับ ผมจะลองเร่งดูนะครับ ว่าสามารถปิดกำไรได้ไหมนะครับ ปุ่มอาจจะเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ เร่งนะครับ จะปิดกำไรได้ไหมครับ ถ้าปิดกำไรได้นะครับ EA จะลบ ออกทั้งหมดนะครับเพื่อนๆครับ ติดลบแก้ครับ กดแก้อีกนะครับ ผู้พัฒนากดแก้ กดแก้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถึงไหนละ ปิดหมดหรือยัง ยังไม่ปิดไม่หมดนะครับ ยังแก้อยู่ ครับ รอสักครู่ครับ ปิดหมดแล้วครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือการแก้ไม้นะครับเพื่อนๆครับ โอ้กว่าจะแก้ได้นะครับ <laughs> คืองี้ครับ คือการแก้เนี่ยหมายความว่านะครับ EA จะปิด เฉพาะไม้ที่เป็นบวกนะครับ โดยใช้ระบบ Break Profit คราวนี้ไม้ที่เหลือนะครับ ก็จะมีการ modify นะครับ modify ก็คือการเลื่อน pending นั่นเองนะครับ หรือเรียกว่า ตรงนี้นะครับ start modify point นั่นเองนะครับ แต่ถ้าอันนี้คือการรันแบบ backtest นะครับเพื่อนๆครับ จริงๆแล้ว หากเพื่อนๆแก้ไม้แล้วได้กำไรเพื่อนๆอาจจะ ปิดรวบเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาค้างแบบผมนะครับ หมายความว่าเวลา EA แก้นะครับ จะแก้เป็น3ไม้นะครับ 3ไม้ลักษณะนี้นะครับ เวลาปิดนะครับ ก็จะปิดเฉพาะไม้ที่เป็นบวกนะครับ เพื่อนๆครับ ก็เลยทำให้มีออเดอร์ที่เหลืออยู่ ในการแก้ แต่ว่าออเดอร์ที่เหลือก็จะ remove นะครับ เพื่อหาจุดที่จะออกออเดอร์ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆไม่ต้องการก็ close all pending นะครับ close all pending เพื่อนๆสามารถกดแก้เองเป็นลายออเดอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ นะครับ ตัวนี้คือ สามารถ run backtest นะครับ เพื่อดูเพื่อฝึกฝนนะครับ ให้เพื่อนๆชำนาญนะครับ และคุ้นเคยกับ EA นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ นอกจากนี้ก็จะมีอีกหลายตัวครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆไปดูนะครับคำว่า EA One Click คือ EA เทรดมือนะครับ จุดเด่นของ EA นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือปรับระบบ ล็อก profit ใหม่นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสามารถใส่ให้เป็น step ได้ด้วยตนเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง เหมือนผู้พัฒนานะครับ สาเหตุที่ผู้พัฒนาปรับเป็น 20 ระดับตัวนี้นะครับ สูงสุด 10,000 อย่างเงี้ยนะครับ ก็เพราะ มีเพื่อนสมาชิกที่เทรดบัญชีเซนนะครับ เพราะว่า 1 เซนเท่ากับ100 เซนเท่ากับ 1 เหรียญ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวเลขเยอะ อันนี้คือตัวเลขนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่เหรียญนะครับ เป็นตัวเลขที่ EA คำนวณนะครับ หากเพื่อนๆใช้บัญชีดอลลาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นดอลลาร์ครับ หากเพื่อนๆใช้บัญชีเซนในการ run ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยเป็นเซนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้นะครับ สำหรับ EA Auto นะครับ EA Grid Hybrid นะครับ ผู้พัฒนาก็ ตั้งค่าให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ทดสอบแล้วก็รันผ่านนะครับ เพื่อนๆครับ รันผ่านในช่วงที่ เวลา กราฟที่มีความผันผวนสูงนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวลองรันให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ สำหรับ ในช่วงระหว่างรันนะครับ เพื่อนๆครับสำหรับคู่เงินนะครับ เพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาก็ได้ปรับEA grid แต่ละคู่นะครับ ได้ทดสอบได้ปรับค่าไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นค่าใหม่นะครับ เป็นค่าที่ผู้พัฒนาคิดว่า สามารถ ทำกำไรได้นะครับ แล้วก็ อัตรา ดาวนะครับ ต่ำลงนะครับ เพื่อนๆครับ อย่างไรแล้วก็อยากให้เพื่อนๆไปลองดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้ผู้พัฒนาอัพแล้วนะครับ ให้สมาชิกดาวน์โหลดวันนี้เลยนะครับ หลังจากดูคลิปให้ดาวน์โหลดวันนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้ผู้พัฒนาก็ได้อัปเดตบางส่วนนะครับ ก็มีบางส่วนที่ปรับปรุงนะครับ เช่น เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆครับ ซึ่งถ้า ทุกท่านที่ดาวน์โหลดไปในวันนี้นะครับ หากมีการปรับปรุง เรื่องอะไรนะครับ คลิปต่อไปก็จะ เป็นการอธิบายนะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมี EA จุดเริ่มต้นให้ตรงกันนะครับ เพื่อนๆครับ EA จะมีการอัปเดตตลอดนะครับ หากมีการอัปเดตผู้พัฒนาก็จะสื่อสาร นักเทรดเดอร์ไปทาง YouTube แล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันแรกก็คงไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพื่อนๆครับ เอาดูนะครับ อย่างทองคำนะครับ ผู้พัฒนาปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็คือมาปรับเปลี่ยนตรง Min Max Grid นะครับ เพื่อนๆครับ ตรงนี้นะครับ ผู้พัฒนาลองปรับเปลี่ยนเป็น 60 150 นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีการปรับภายใน นะครับ มีการปรับระยะ modify order นะครับ ที่เป็น pending นะครับ ก็มีการปรับนะครับ ใส่ระบบ Trailing Break Even ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ ตอนนี้ผู้พัฒนาก็ปิดไว้ก่อนนะครับหากเพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ ลองทดสอบดูครับเพื่อนๆครับ ลองทดสอบดู ก็ วันนี้ก็ขอเปิดตัว EA อวตารเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วก็ดาวน์โหลดไปลอง backtest นะครับ ลองเทรด มือนะครับ หากเทรดแล้ว เห็นว่า EA นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือ ผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ผู้พัฒนาก็จะ ทำคลิปอธิบายEA ตัวต่างๆใน EP ถัดไปนะครับ ว่าทำงานอย่างไรนะครับสำหรับ EP นี้พบปะ กับนักเทรดเดอร์เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือ EA ใช้ฟรีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ